สวัสดีเพี้ยนๆทุกคนด้วยนะครับ เรากลับมาเจอกันในเกมเพลงกระบี่เมกา W อีกแล้วนะครับ <laughs> คือช่วงนี้ผมอะติด Apex Legends นะครับไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ คือมีน้องถามมานะเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะครับ พี่คะ พิมพ์ตรงไหนคะนะครับ เอออันนี้ก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับ ไม่รู้ไม่ว่ากันก็คือ น้องก็ถามผมผมมาตั้งตั้งตั้งแต่แบบเมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่ผมแบบไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับ คือติด Apex Legends งอมแงมนะครับ Apex Legends Mobile นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะผมจะมามาบอกวิธีพิมพ์นะครับ พิมพ์ยังไงคุยตอบโต้โต้ตอบกับเพื่อนยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องต้องเอ่อเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเกมนี้มันมันจะมีเลเวลประมาณหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะพิมพ์ได้นะผมไม่แน่ใจว่าเวลเท่าไหร่เวลร้อยมั้งหรือว่าเวลสองร้อยนี่แหละนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ คือเริ่มแรกๆอ่ะมันเลื่อนเวลง่ายอยู่นะครับอ่ะโอเค มาสู่คำถามกันเลยนะพิมพ์ยังไงนะครับ ให้น้องๆนะสังเกตตรงนี้นะครับ ไม่ว่าน้องๆจะอยู่หน้าไหนอยู่ก็ตามแต่เนาะอ่าให้ออกมาหน้านี้ก่อนนะครับ ให้ออกมาหน้านี้ให้ได้ก่อนนะครับนะแล้วให้น้องๆสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีคำว่าแชทกลุ่มนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแชทในกิลด์นะครับอ่าในกิลด์กิลด์พันธมิตรเซียนของเรานะครับมาคือเราพิมพ์อะไรเข้าไปตรงนี้อ่ะคือจะเห็นกันแค่ในกิลด์ของเรานะครับจะพิมพ์อะไรไปก็เห็นแค่ในกิลด์ของเรานะครับ ต่อมานะครับต่อมา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่างนี้เลยอยู่ข้างๆกันนี่เลยนะครับ กดเข้ามาทีนึงนะครับ เนี่ยตรงนี้คือจะรวมแล้วนะครับ รวมแชทในหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรวมรวมเลยก็คือ ส่วนมากมันจะเป็นเนี่ยข้อมูลแจ้งเตือนพวกนี้นะครับ คนนั้นได้ของชิ้นนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีคนหนึงได้แว่นตาสุดไฮเทคนะครับ ตัวนี้จะเป็นรวมนะครับ รวมข้ามเซิร์ฟนะครับ ข้ามเซิร์ฟคือเซิร์ฟข้ามที่มารวมกับเรานะครับ โลกโลกนี่คือเซิร์ฟด้วยกันกับเรานะครับ ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้ คนที่อยู่ในเซิร์ฟด้วยกันกับเรานะก็จะเห็นนะครับ นอกเมืองนะครับ นอกเมืองนี่คืออะไรนะครับ นอกเมืองนี่คือเซิร์ฟนอกเมืองเซิร์ฟรวม รวมในรวมอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> สับสนกันหรือเปล่าครับ คือรวมในรวมอีกทีหนึ่งนะครับอ่า ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นทีมนะครับ ทีมคือเป็นทีมที่เราแบบสร้างทีมขึ้นแล้วก็ก็จะมามาพิมพ์พูดคุยกันได้ในนี้นะครับ ต่อไประบบนะครับ ระบบก็จะเป็นแจ้งเตือนปกติของมันนั่นแหละนะครับเนี่ยขิงคนนู้นว่าเฮ้ยฉันได้อาวุธลับมังกรนะอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะพันธมิตรเซียนนะพันธมิตรเซียนก็อันเดิมแล้วนะครับ เป็นเอ่อกิลเรานะครับ พันธมิตรพันธมิตรเซียนนี่คือกิลนะครับ กิลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกิลกันนะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับตรงนี้คือพันธมิตรเซียนหรือกิลของเรากิลที่เราอยู่นะครับอ่ะโอเคสำหรับคำถามที่ว่าพิมพ์ตรงไหนนะครับ ก็ตอบแล้วนะ <laughs> คือคือผมอธิบายให้ให้น้องเขาเข้าใจแล้วแหละนะครับคือต้องขอโทษด้วยเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านแชทนะคือมีแหละนะครับแต่ผมเอาเวลาไปเล่นใน Apex Legends นะครับขอโทษจากใจจริงนะครับโอเค bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe คลิปให้ผมกันด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะ ไม่ไม่เอ่ออธิบายไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่หรอกมั้งเนาะโอเค bye bye